นใจรถไฟฟ้าคันแรก Avatr สิบเอ็ด แอล อาร์ กับ BMW ไอ เอ็กซ์ สาม เดิมขับ เอ็กซ์ สาม ดีเซล เอฟ ยี่สิบห้า อยากเปิดใจรถจีนดูมากแต่แอบหวั่นใจเรื่องแพใช้ เอ็กซ์ สาม มา แปด ปีก็โอเค แต่พอหมด บี เอส ไอ ก็เริ่มมีค่าใช้จ่ายเป็นรูปธรรมบ้าง อยากให้แนะนำงบ สองจุดสอง ถึง สองจุดห้า ล้านครับ ไป Hyundai Ioniq ห้า
อืม
ไอ เอ็กซ์ สาม การขับก็ดีประมาณหนึ่ง แต่มันก็จะวิววิวหน่อย แล้วระบบไฟฟ้าของ BMW ผมมองว่าเอาตรงว่าในแง่ของ efficiency ของระบบไฟนะ
ครับ
Hyundai ทำดีกว่า
แล้วราคาเนี้ยผมว่าไป Ioniq ห้านี่แบบ
ไป Ioniq ห้า ที่รถใหญ่กว่ากัน
เหลือตังค์อีกเยอะ
นั่งสบาย
คือเอาเป็นว่าในโจทย์เนี้ยไม่ค่อยแนะนำ
แต่การขับขี่ต้องบอกก่อนว่าอย่างเดียวที่ Ioniq ห้า อาจจะด้อยกว่า BMW เอ็กซ์ สาม คือพวงมาลัย
อ่า
อ่ะมันเบา
เพราะพวงมาลัยของ ไอ เอ็กซ์ ห้า เนี่ยมันเบาไวแต่ยานเป็นนมยายทองประสีเลย
แม่บ้านอาจจะชอบ
แต่คุณอาจจะไม่
เออ
อืม
แต่นอกนั้นรถมันดี
ถูก
ครับ
เลยแหละ
ต้องครับถูกต้องครับ
โดยเฉพาะ interior ที่แม่งคือที่สุด
ครับ
คือเรียกว่าคุณจะลืมเบาะหลังอันแข็งกระด้างของ ไอ เอ็กซ์ สาม กับ เอ็กซ์ สาม ไปเลย แต่ Avatr Interior ดีข้างในโอเค แต่ผมบอกเลยว่าอนาคตน่าเป็นห่วง